สวัสดีทุกคนนะคะ แม่ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ แล้วก็ จะมาพูดถึงประเด็นอีฮากถั่ง ประเด็นอีฮากถั่งนี่ก็นั่นแหละเท่าที่แม่เปิดไพ่ก็คือมันถูกจับ มันถูกขังนะยังไม่ได้ปล่อย เท่าที่แม่เปิดไพ่วันนั้นนะคะ แต่ถ้าเราคิดมองในมุมแบบ คือไม่มีอะไรคือมองตามคนไม่รู้ มองตามที่เราไม่รู้ข้อกฎหมาย เราก็คิดแค่ว่า วันที่ฮากถั่งมันถูกจับคือถูกจับคืนวันศุกร์พอเที่ยงพอหลังวันศุกร์ก็จะเป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดราชการแล้วก็จะมาวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ วันอาทิตย์ทีนี้พอวันจันทร์ก็เป็นวัน สำคัญ ของบ้านเรา ก็จะมีการหยุดชดเชยใช่ไหม ก็ต่อรองกันไปว่าคิดไปว่า อีฮากถั่งน่าจะได้ถูกประกันตัว หรือปล่อยตัว วันอังคาร แต่ทีนี้นั่นแหละ หลายสิ่งหลายอย่างกฎหมายมันก็มีรายละเอียดปลีกย่อย นะคะมันก็ คือข้อสำคัญน่ะเราอย่าทำผิดกฎหมายก็พอทำผิดแล้วมันจะมีโน่นนี่นั่นเข้ามามันจะซับซ้อน แล้วก็โดยเฉพาะมีตั้ง5หน่วยงานลง พร้อมกันแบบนี้ค่ะ แล้วมันจะเคลียร์หน่วยงานไหนก่อนล่ะ แต่ที่มัน <laughs> แบบรู้สึกแบบว่า คือเอาตรงๆอีฮากถั่งเนี่ยมันก็คิดว่ามันเจ๋ง มันคิดว่ามันเจ๋งมันเก่ง มันหลอกคนไทยได้คือหลอกเอาเงินอย่างสิไหมคะ เขาก็มีขบวนการของเขาละมันเป็นแก๊งหลอกเอาเงินคนไทย สร้างความน่าเชื่อถือหรือสร้างความน่าสงสาร ไปถ่ายคนนู้นคนนี้คนนั้น ก็มีการคนไทยก็โอนเงินไปให้เขาจนรวยเป็นล่ำเป็นสันนะคะคนที่โอนให้นี่ก็ไม่ได้รวยหรอกค่ะเป็นตาสียายมียายมานี่แหละ ถ้าคนรวยเขาไม่โอนค่ะเพราะคนรวยเขาจะอ่านเกมออกแต่คนจนอย่างพวกเราบางทีคือเราไม่ได้มองไปไกลไงเรามองกันว่าโอ๊ยน่าสงสารจังแต่เราไม่ได้ระแวดระวังอะไรก็พากันโอนไปช่วยเขานะคะโดยเฉพาะประเด็นนี้ฮากถั่งนะคะอันนี้ก็เหมือนเขาพูดนั่นแหละ ในเมื่อฮากถั่งยังไม่ได้ขึ้นศาลแค่ถูกกักกันตัวไว้ที่ด่านตม.ทีนี้เขา FC ของเขาหรือกลุ่มยูทูบเบอร์ที่สนับสนุนอีฮากถั่งก็มีการมาเรียรายเงิน500,000เพื่อไปประกันตัวอีฮากถั่งทีนี้ก็มีคำถามต่อว่า ในเมื่อมันยังไม่ขึ้นศาลเอาไปประกันอะไร ยังไม่ได้ขึ้นศาลคุณจะรู้ได้ไงว่าต้องประกันตัวเท่าไหร่ อันนี้ก็มันเป็นการใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ตม.ต้องให้เครดิตช่องคุณตาหอมทุกกระแสนะคะแม่ก็ไปฟังคุณตามา แล้วก็มันก็ใช่เพราะว่าคุณตาเขาสายตรงถึงเจ้าหน้าที่นะคะหรือคุยกับยามก็ว่ากันไปอันนี้เราก็ไม่ได้ฟันธงว่าคุยกับใครนะคะเอาเป็นว่าคุณตาเขาคุยกับยามหน้าหมู่บ้านก็แล้วกัน <laughs> โอเค ในการที่มีการเรียรายเงิน 4-5 แสน 4-5 แสนแต่ทางเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้มีการเอาเงินเพิ่มแล้วนะคือไม่ต้องจ่ายแล้วค่ะ พูดง่ายว่า รอผลักดันกลับประเทศคือไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วเพราะมันจ่ายกันในคืนนั้นแล้วสมมุติว่าเสียค่าปรับไป 2-3 พัน 4,000 5,000 แบบนี้ค่ะคือมันจ่ายเสร็จตั้งแต่คืนนั้นแล้วคืนที่ถูกจับ นะคะทีนี้ก็ถ้ามีการเรียรายเงิน 4-5 แสนได้แล้วเนี่ยก็น่าจะเข้า กลุ่มยูทูบเบอร์ที่เขา สนับสนุนพูดง่ายว่า เอาคืนเอาคืน เอาคืนคือคนที่สนับสนุนที่มีช่องเนี่ยเขาก็เชียร์ระดมทุนช่วยกันโน่นนี่นั่นนะคะบางทีเราก็ ถ้าเรามองตามเนื้อผ้าคือมันไม่มีรายจ่ายอะไรแล้วที่ต้องไปจ่ายเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันจบตั้งแต่คืนนั้นแล้วไม่มีรายจ่ายเพิ่มรอเซ็นอนุมัติผลักดันข้ามแดนกลับไปบ้านเขาแต่มันก็ต้องติดแบล็คลิสต์จากกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ว่ากันไปอันนั้นเราก็ แล้วแต่เราไม่ก้าวก่ายการทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ว่า เงิน 500,000 เนี่ยมันเข้ากระเป๋าใครแค่นั้นเองนะคะคนที่น่าสงสารก็คือ FC ของเขาเนาะFC ก็ถูกหลอก ซ้ำซ้อนเขาก็คิดว่าเมื่อโอนระดมทุนกันแล้วฮากทังจะได้รับการปล่อยตัววันนี้พวกเขาจึงรวมกันโอนเงินเป็นจำนวนหลายแสนรวมไปแล้วได้ข่าวว่า 500,000 เท่าที่ไปสืบข่าวมาจากช่องยูทูบเบอร์ต่างๆที่เขามีการพูดถึงนะคะ อันนี้ก็ถ้าจะมองว่าเป็นเรื่อง เก๋าเกม <laughs> ทุกการลงทุนทุกการสนับสนุนมันย่อมต้องมีผลตอบแทนไม่งั้นก็จะมาเชียร์อีฮากทังเพื่ออะไรเชียร์ฟรีๆเชียร์ไม่มีอะไรมันหายากนะคะอย่างน้อยเอาโอเคถ้าเชียร์แล้วได้กระแสมีผู้ติดตามในช่อง YouTube ของคนคนนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สมควรได้เพราะมันเป็นผลต่างตอบแทนแต่การที่มาเรียอะไรบอกว่าเอาเงินไปช่วยอีฮากทัง 4-5 แสนเพื่อให้ฮากทังถูกปล่อยตัวในวันนี้อันนี้มันเป็นการหลอกลวงแล้วล่ะ มันเป็นการหลอกลวง ซึ่ง FC ที่ไปหลงรักไอ้ฮากทังพวกเขาก็ถูกหลอก เงินมันเข้ากระเป๋าใครทุกคนก็น่าจะรู้เพราะว่ามันรายจ่ายมันไม่มีแล้วอ่ะ รอเซ็น แล้วก็ผลักดันกลับประเทศคือเขาไม่ได้เอาตังค์แล้ว แต่อยู่ที่ว่าจะขึ้นศาลยังไงยังไงก็ว่ากันไป แต่เท่าที่ฟังเขารอผลัก ดันกลับประเทศโดยมีการเซ็นอนุมัติโดยใครคนหนึ่งแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ พวกเราก็ต้อง ดูไว้เป็นบทเรียน ดูเพื่อเป็นความรู้ พวกเรา โชคดีที่เราไม่ได้ไป ติดตามหรือสนับสนุนอีฮากถัง พวกเราก็ไม่โดนหลอก แต่สำหรับคนที่ไปให้การสนับสนุนที่ไปหลงรัก เขาเรียกว่า ชื่นชมคน 18 มงกุฎ ต้องยอมรับว่าการมาครั้งแรกของฮากถังมันคือ 18 มงกุฎจริงๆ มันโกหกว่ามันเดิน 8 กิโลนู่นนะซึ่งทุกอย่างมันก็ถูกเปิดเผยมาว่ามันไม่ได้เดิน 8 กิโล การไปของมันครั้งแรก มันไม่ได้เลอะ มันไม่ได้เละอะไร มันสะอาดสะอ้าน คนเดิน 8 กิโล คนหลงทาง คนไม่มีเงิน มันบอกว่าไม่มีตังค่ารถกลับบ้าน แล้วบลูทูธที่หูมันรู้หรือเปล่าราคาเท่าไหร่ ณ วันนั้นที่ฮากถังมันมา ที่สน.หรือสาวน้อยบลูทูธที่ใส่หูมันอะ ตัวนั้นอะเป็นหมื่นนะคะ และโดยเฉพาะเสื้อที่มันใส่เป็นเสื้อ BMW นั่นก็หลายตังค่ะ แล้วเขาบอกว่าเสื้อนี้มีคนบริจาค มันไม่มีใครเอาเสื้อ BMW บริจาคหรอกค่ะ แม่ไม่เคยเห็น ตั้งแต่ ไม่เคยเห็นใครเสียเสื้อ BMW นะ ถ้าแบบ เพราะ BMW อ่ะมันไม่ได้มีขายในตลาด แต่มันน่าจะเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งหรือเปล่า อันนั้นก็ว่ากันไป นี่ก็บ่งบอกถึงว่าการไปของเขา เขาไม่ได้มีความเปิดเผย คือเขาสร้างสตอรี่แบบยากจนไป ไม่เคยเข้าร้านเสริมสวย ไม่เคยกินแก้วมังกร โอ้ มันคือโกหกอะ โกหกหมด เวลาไปดูภูมิหลังของมัน คือคนเรามันเล่นโซเชียลนี่ มันก็มีหลักฐาน ทำไมแม่จึงรู้ เพราะมีคนส่งมาให้แม่ดู ไปดูที่มันลง TikTok นะคะ มันมีเงินเป็นฟ่อนๆเลย อีฮากถังเนี่ย แม่จึงไม่เคยเชื่อมันตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ กูก็ไม่เชื่ออีฮากถัง เพราะแม่มีหลักฐานที่ FC ส่งมาให้แม่ดู แต่แม่ก็ไม่อาจเอามาเปิดเผยทั้งหมด เพราะมันจะเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าพรบคอมพิวเตอร์ มันเป็นความจริงก็จริง แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเปิดเผยตรงนั้นของเขา โดยหลักฐานต่างๆ แต่เราก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ในแนวทางที่อยู่ในขอบเขตของข้อกฎหมายต่างๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทราบว่าคุณตาเขากำลังไลฟ์อยู่ ซึ่งแม่ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยวันนี้ เพราะว่าแม่ก็ทำกับข้าวกินนะคะ ทำส้มตำ ผัดข้าวใส่กุนเชียงให้ลูกกบ แม่เลยไม่ได้ว่างขึ้นไลฟ์ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งแล้วค่อยขึ้นไลฟ์รอให้คุณตาเขาไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อน ก็คือ มันจริงๆแล้วคุณตาจะไลฟ์ไม่ไลฟ์แม่ก็ขึ้นได้หมดละ แต่บางครั้งแม่ก็ ยังไม่พร้อมที่จะขึ้นมันต้องหาข้อมูลอะไรบางอย่าง เพราะวันนี้แม่มีในไลฟ์สดแม่น่าจะพูดหลายประเด็นนะคะ แต่ว่าแม่จะเกริ่นเรื่องเกี่ยวกับ เชื่อมจิต เชื่อมจิตแล้วก็ไอ้หนุ่ม หมวกขาวด้วย <laughs> นะคะถ้าใครไปดูโหนกระแสก็จะรู้ว่าไอ้หมวกขาวคือใครเพราะว่า คณะลิเกหรือเขาเรียกว่าคณะ นั่นแหละ คณะนาลีอะไรเทพอะไรของเขาเนี่ย ก็ไปที่ทองหล่อนะคะก็ไปที่ทองหล่อก็มีการ โห่ไล่ ขออภัยค่ะมีการโห่ไล่มีการที่ คุณ ไอ้หนุ่มหมวกขาวมันก็จะเข้าห้องน้ำ <laughs> ก็มีการสกัดกั้นนะคะเดี๋ยวแม่จะขึ้นหัวข้อหลายประเด็นอยู่ในการขึ้นไลฟ์สดวันนี้เราก็จะพยายามพูดในสิ่งที่เราพูดได้อะไรที่พูดไม่ได้เราก็จะหลีกเลี่ยงเพราะป้องกันการที่เขาจะมาดำเนินคดีเรานะลูกนะ เพราะว่า ต้องยอมรับแหละว่าเชื่อมจิตเขาก็ไม่ธรรมดาถ้าเขาปกติเขาจะควบคุมคนไปอยู่ใน เขาเรียกว่า กลุ่มของเขาได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน เพราะเขาไปถึงโน่นนะเขาไปถึงประเทศพม่านู่นแม้แต่พระก็ยังมาก้มหัวให้เขา นี่บ่งบอกถึงเขาก็ไม่ธรรมดาแต่ไม่แน่จริงเขาก็ตั้ง กลุ่มขึ้นมาไม่ได้หรอกค่ะเราก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะจบยังไงเพราะว่า เราก็ในฐานะที่แม่เป็นยูทูบเบอร์และอีกอย่างแม่ก็อยู่สุราษฎร์นะคะแม่จะพูดอะไรที่แรงๆก็ไม่ได้แม่ก็ต้องพูดให้มันพอดีพอดีนะคะ <laughs> แต่ว่าอยากพูดไหมอยากพูดมากแต่มันพูดไม่ได้ แรงเราก็พูดแบบเป็นกลางเป็นกลาง ในความที่ พอดีพอดีอย่าให้มันเข้าข้อกฎหมายอย่าให้เขาดำเนินคดีเราได้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้ามาถามคนสุราษฎร์เขาก็จะบอกว่าเขาไม่รู้จักเชื่อไหมคนสุราษฎร์อ่ะหลายคนเขาไม่รู้จักนะ เขาไม่รู้จักกลุ่มเชื่อมจิตอะไรนี่หรอก แต่แม่พรรคพวกแม่เขาเป็นเพื่อนกัน ในวันที่เขามาถ่ายทำเขาก็ยังชวนแม่ไปแต่แม่ไม่ได้ไปดู นะคะก็มาติดตามตอนต่อไปว่า แก๊งอีฮากถังจะเป็นยังไงแต่ก็ เชื่อว่า 2-3 วันนี้น่าจะยังไม่เรียบร้อยหรอกโอเคทุกคนแล้วเจอกันนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ